ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครับ ฮะ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้ ผม ไปจนถึงเบลเยียม
โอ้โห แล้วไปเจออาหารไทยที่นั่นเหรอครับคุณไตรภพ
ไม่เจอ
อ้าว แล้วไปยังไงต่อ
ผมต่อไปเช็กโกสโลวาเกีย
แสดงว่าไปเจออาหารไทยในเมืองหลวงประเทศเช็กแน่นอน
ไม่เจอ
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะครับ
กลับมาโคราช
นี่
ก็น่าจะ
ทีหลังไม่ต้องไปถึงเบลเยียมไปเช็กหรอกครับผมนั่งรถเนี่ยออกสระบุรีไปถึงโคราชแล้วครับผม
ร้านนี้เป็นร้านอาหารอยู่ที่โคราชนะครับ
ครับ
ร้านอาหารชื่อว่าร้านอาหารลานลูกไม้แดง
ครับนะคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกเหมาะกับบรรยากาศ
เด็ดไหมเด็ดไหมคลาสสิกไหม ร้านน่านั่งแต่ความคลาสสิกมันอยู่ตรงที่ว่าเจ้าของคิดเมนูนี้ขึ้นมาได้แบบชนิดที่เรียกได้ว่าคลาสสิกจริง
เอาละ
คลาสสิก
ๆคลาสสิก มันเหมือนกับอะไรอ่ะ คือคุณต้องนั่งคิดแล้วนั่งคิดเล่าอ่ะแล้วว่าไอ้นี่อร่อยนะไอ้นี่อร่อยแล้วทำไงถ้ามันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะอร่อยได้ขนาดนี้
มันคืออะไรแหมคุณแต่พูดแต่ผมงงเลย
แล้วมันจะมาอยู่ด้วยกัน
มันคือปลาตะเพียนเสวย
อ๋อ
ปลาตะเพียนเสวย
ปลาตะเพียนสิ
อ๋อแสดงว่า
ปลาตะเพียนนี่มันมาอยู่นี่แล้วมันว่าย
ไม่ ปลาตะเพียนมันมีปลาตะเพียนหางแดงปลาตะเพียนทองปลาตะเพียนขาวธรรมดาปลาตะเพียนเสวยไม่เคยได้ยิน
ใช่ ใช่ เดี๋ยวจะได้ยินกันเลยท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ นันทวัฒน์เชาสิริธนาชัยจากร้านอาหารลานลูกไม้แดงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดไหนครับลูกพี่
ยืนใกล้ๆเลยลูกยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วแล้วก็ทำร้านอาหารชื่อลานลูกไม้แดงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าจากกรุงเทพไปเนี่ยเราก็ขับรถตรงเข้าถนนมิตรภาพนะครับตรงไปเรื่อยๆพอเข้าตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะมีโลตัสอยู่ทางด้านขวามือ ยูเทิร์นนะครับเข้าด้านหน้าโลตัสออกประตูด้านหลังโลตัสเลี้ยวขวาเจอร้านเราเลยครับง่ายมากครับ
อ๋อคือทะลุ
เข้าด้านหน้าโลตัส
แล้วก็
แล้วออกหลังโลตัส
ออกหลังโลตัส
แล้วก็เจอร้านเราเลย
แสดงว่าโลตัสเป็นทางผ่าน
โลตัสคือทางผ่าน
ครับ
ถูกต้องไหม
อ๋อครับผมก็เพลินโลตัสเขาอาศัยว่าเขาเปิดอยู่ข้างหน้าเราครับลูกค้าจะได้เข้าโลตัสง่ายขึ้นครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกันอาจจะบอกจุด
เราก็อาศัยโลตัส โลตัสก็อาศัยเรา
ครับ
ผัดกันไปผัดกันมานั่นเองแต่ร้านนั้นชื่อลานลูกไม้แดงเดี๋ยวถ้าไม่รู้เรื่องถ้าอ๋อ
เป็นร้านโลตัส
ไม่ไปร้านโลตัสไม่ใช่นะฮะ
ไม่มีทะลุหลัง
ลานลูกไม้แดง
คุณนันทวัฒน์ครับเมนูนี้คือปลาตะเพียนเสวย
ครับ ครับผม
เราจะมาดูพร้อมๆกันแล้วคุณอธิบายคนว่าทำอย่างไร
ครับ
ได้ครับยินดีครับ
มันถึงจะอร่อยได้ขนาดนี้เชิญชมครับนี่คือร้านของเขานี
โอ้โห
่นะมีเขามีโชว์ นี่ดูร้านเขาคุณโกครับ
โอ้โ
ครับ
นี่
ห
แล้วคิดดูนะอยู่กลางเมืองนะ
อ้าว
นี่ไม่ใช่ปลาตะเพียนนั่นปลาคาร์ฟเขาเลี้ยงไม่ต้องเอานั่นภรรยาเขาครับเริ่มต้นจากปลาตะเพียนครับ
อันนี้ปลาตะเพียนครับก็ต้องใช้ปลาตะเพียนเนี่ยประมาณน้ำหนักนะครับ2ตัว1โลหรือ3ตัว1โลเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล่นะครับ ด้านบนนะครับเอาเนื้อออก
ครับ
นะครับ จากนั้นก็เลาะก้างทั้งหมดนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมดูนะฮะปลาหนึ่งตัวพูดง่ายๆนะเขาผ่าหลังอ่ะแล้วเขาเลาะเอาทุกอย่างออกหมดเลย นะครับเอาเนื้อมันออกหมดเลยก้างเกิ้งเนี่ยทิ้งอยู่แล้วนะเนื้อนี่เอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเหลือเป็นโครงปลาเปล่าๆจากนั้นเอา
ครับ หมูสับครับต้องเป็นหมูสันในครับ
หมูสับ หมูสันในครับกับเนื้อปลาที่ขูดไว้สัดส่วนยังไงครับ
ครับผม ถ้าเป็นเนื้อปลา20ตัวนะครับต่อหมูสันใน1กิโลครับ
นั่นเป็นสัดส่วนแล้วก็ใส่
กระเทียม2ขีดครับรากผักชี3ขีดครับ
ครับ ครับ
เห็ดหอม3ขีดครับอันนี้เกลือ1ช้อนครับ
ครับ ครับผมใส่
ซอสปรุงรส3ช้อนครับ
ซอสปรุงรสไปอีก3ช้อน
ครับผม
นะครับ นี่ครับ
พริกไทยป่นครับ2ช้อนครับ
2ช้อนนะครับ
น้ำตาลครับช้อนหนึ่งครับ
น้ำตาล1ช้อน แล้ว
ปั่นให้เข้ากันครับ
ปั่นให้เข้ากันฮะคือนี่เนื้อปลานะท่านผู้ชมกับเครื่องเมื่อสักครู่แล้วก็เนื้อหมูปั่นเข้ากันนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ออกมาหลังจากนั้น
เฮ้ย
เอาเข้าไปในตัว
จับยัดกลับเข้าไปในตัวปลาที่มันเป็นโครงอยู่เฉพาะพูดง่ายๆมันเหมือนกับเราเอาข้างในออกหมดอะแล้วเหลือแต่อย่างนี้แล้วก็กดให้แน่น
ครับผม
นี่ครับเอาไป
ต้องนึ่งบนใบตองครับ
นึ่งบนใบตองนึ่งนานเท่าไหร่ครับ
2ชั่วโมงครับ
นึ่งนาน2ชั่วโมง นะครับพอนึ่งจนสุกได้ที่2ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ปลาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
ครับผม
นะครับเอาไป
ทอด
ทอดครับท่านผู้ชมในน้ำมันร้อนๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆทอดนะครับจนปลาสุกทั่ว
เหลืองกรอบครับ
เหลืองกรอบแบบนี้เอาขึ้นมาคราวนี้
น้ำจิ้ม3รสครับ
ครับ
พริกครึ่งกิโลครับ
ครับ
นะฮะกระเทียมจีนอีก2ขีดครับ
ครับ
รากผักชี3ขีดครับ
รากผักชี3ขีดครับ
ครับผม สับปะรดนะครับ3ขีดครับ
นี่เท่มากใส่สับปะรดด้วยครับ
ครับ เกลือครับผม1ช้อนครับ
เกลือ1ช้อน
น้ำมะนาวสดๆนะฮะ
ฮะ
2ช้อนครับ
2ช้อนครับ นี่ครับ
น้ำปลาครับ2ช้อนครับ
น้ำปลา2ช้อน
น้ำตาลทรายขาวครับ
ครับ
ช้อนหนึ่งครับ
1ช้อน
ปั่นให้เข้ากันครับ
กลายเป็นน้ำจิ้ม
3รสสูตรเด็ดของร้านครับ
3 รสสูตรเด็ดของร้านและเป็นอันเสร็จสิ้น ปลาตะเพียนเสวยครับ
โอ้โห
เด็ดไหม คุณโก้ครับช่
แล้วขอดูตรงปลาตะเพียนก่อน
วยอธิบายเรื่องปลาตะเพียนหน่อยครับคุณโก้
ครับ
เชิญนะคุณเข้าใจเรื่องปลาตะเพียนไหมฮะ
คือปลาตะเพียนร้านนี้นะครับ
ไม่ใช่
น่าสับปะรดฮะน่าสับปะรดฮะ
อ๋อ
น่าสับปะรดฮะโน่นปลาตะเพียนฮะนี่ฮะปลาตะเพียนยังไงครับไหนคุณโก้
ปลาตะเพียนอยู่นี่
โอ้โห
อธิบายหน่อย
โอ้ยตัวเนื้อแน่นแน่นเนาะ
อันนี้ไซส์นี่ประมาณ
2ตัวโล 3
ต้อง 2
2
ตัวโล
ตัวโลหรือ3ตัว
ตัวโล
ครับ
โลครับ
ครึ่งโล
ครับ
ครับ
นะฮะประมาณครึ่งโล
แล้วพอทำเสร็จนะถ้าคุณอ้อจับอันนู้นให้ดูด้วยฮะจับอันนู้นให้ดู
ที่ทำเสร็จที่เปิด
พอ
นี่นี่
แล้ว
อันนี้นะปุ๊บพอนั้นเขาผ่าเปิด
นี่
โอ
เปิดหลัง
เปิดหลัง
เคเหล
นะครับ
เปิดหลังอ่ะ
ือโครง
เปิดหลังเหลือแต่โครงโทษนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ต้องผ่าโครงไว้
นี่
เนี่ยเหลือ
ดีๆนะ
นี่
แค่เนี้ย
ครับ
นี่แล้ว
มีแต่ฝาบ้านนะครับมีแต่ฝา
<laughs> มีแต่ฝาบ้าน ใช่มีแต่ฝาบ้าน
หลอกลวง
เอาก้างเอาเกิ้งออกให้หมดเลย
เหลือแต่เปลือก
ครับ
แล้วเอาแต่เนื้อนะฮะเอาแต่เนื้อ
เนื้อและไข่ปลาครับ
เนื้อแล้วก็ไข่ปลา
นี่
แล้วช่วงนี้ปลาตะเพียนกำลังเต็มท้องเลยนะ
ไข่
ไข่ไงไข่กำลังเต็ม
ใช่
เมื่อกี้เต็มเลย
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เอาผสมเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะปลาตะเพียนเนี่ย10 กิโลใช่ไหมฮะ
ฮะ
ต่อเนื้อหมู
ครับผม 1 กิโลครับ
1 กิโลเอามาผสมรวมกันกับเครื่องที่เมื่อสักครู่บอกไปแล้ว
เหลือนิดเดียว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วมาทำ เมื่อทำออกมาเสร็จความอร่อยจะเป็นอย่างไรขออนุญาตเลยนะครับ
นะ ขออนุญาต
เชิญครับผม
เชิญดูเลยฮะ
เชิญครับด้านซ้ายฮะ
ครับ
ถ้าผ้า
ครับ
เพราะตอนแรกได้ยินชื่อผมว่าโอ้ยก้างทำไงอ่ะ
ใช่
ปลาตะเพียนน่ะ
นะฮะเดี๋ยวลงมาก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ช่วยกรุณานอนให้เรียบร้อยนะ
นี่นอนให้เรียบร้อย
นอนขออนุญาตนอนฝั่งนี้นะฮะ
นอน ได้ครับ
เอาเลยฮะ
เพราะเป็นคนถนัดตักมันปิดได้ยังไงเนี่ย
เวลากินต้องทั้งตัดลงไปเลยมั้งฮะใช่ไหมฮะ
ตัดลงไปมึงไม่ใช่
ครับ
ตัดใช่ไหมฮะ
ตัดเลยตัดเลยเพราะว่า
อย่างนี้ เนี่ย
มันไม่เหลือ
เพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่ไงข้างในนี่ไงนี่ไง ข้างในมันจะเป็นเนื้อหมูกับเนื้อปลา แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มไงเวลาทานขอบคุณมากเลย ขอบคุณอ๋อไม่ใช่ของผมเหรอ
โถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ทานได้นะครับขอโทษครับ
นี่ของผมนี่ของผมโอเคนี่
เนี่ยผมเคยตอนเปิดรายการผมพูดอยู่อย่างหนึ่งผมได้สัจธรรมจริงๆว่าเมนูอาหารไทยมากที่สุดในโลก
เออ เออ
และไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้น
ใช่
ใช่ฮะเนี่ยพี่ออสของพี่ออสเนี่ยของพี่ออส
เพราะว่าเชฟหรือแม่ครัว <laughs> พ่อครัว คิด เมนูที่มันสร้างสรรค์ตลอดเวลา
เออโอ้โหมันหอมจริงๆเลยนะฮะนี่ผมยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะ
ต้อง ขออนุญาต
โทษครับ
ทำไมครับ
รสบางมาก เข้าใจแล้วทำไมเขาต้องจิ้มน้ำจิ้มเขาทำรสไว้ให้มันเป็นรสบางและเป็นรสกลางไว้ก่อน
ใช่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 
อันนี้จะทานเลยครับอันนี้กรอบๆร้อนๆเลยฮะ
โอ้
ทานเลย
ของคุณอ้อดีมากเลยนะครับ
มีผักม่วงหนึ่งเส้นด้วยมันจะได้มีไฟเบอร์
คุณนันทวัฒน์ครับ
ครับ
ผมอยากลองลำตัวกับถึงหางครับ โอ้โหหัว ไหนลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
ตัดฮะ
กินได้หมดทั้งตัวเลยพี่วัด
กินได้จริง
กินได้หมดทั้งตัวจริง
ช่างคิดช่างคิด ช่างคิดจริงๆ
เนี่ยไง
แล้วรสชาติออกมาถามว่าทำไมทานได้เลยครับและโดยเฉพาะ
ขอบคุณพี่
ได้
อย่างยิ่งเด็กๆนะฮะ สบายเลยเมนูเนี้ย
กินได้เลย
เป็นการกินปลาตะเพียนที่แปลกมาก เพราะปลาตะเพียนรู้จักอยู่ไม่กี่เมนูไม่ต้มเค็มกระทอดธรรมดา
ใช่
ใส่พริกไทยใส่เกลือนิดหน่อยแต่นี่เป็นเมนูปลาตะเพียน
เฮ้ย เฮ้ย
ที่มีมูลค่าเพิ่ม
เฮ้ย
เออ
และมีรสชาติแปลกและไม่ได้แปลกในทางที่ไม่อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยมาก
คือตอนแรกผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้ากินปลาทะเลพวกผมก็จะแบบเฮ้ยปลาน้ำจืดต้องคาวแน่
อืม
No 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 no
อันนี้ไม่มี เหลือเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ขาว
เราจะได้กลิ่นหมูขึ้นมาแล้วก็
no
อืม
มีเนื้อปลาเนี่ย
แล้วถ้าไปทอดแล้วยังขาวอยู่ก็
เจือเข้ามาอยู่อีก
เออ
เกินฟ้าแล้ว
นิดหน่อยแล้วมันแบบโหหอม
อะไรที่ทำให้เขารสชาติเปลี่ยนไปเยอะรู้ไหม
อืม
เห็ดหอมด้วย
อืม
ใช่
ใช่ได้กินเลย ได้กินเลย
เห็ดหอม เราทอดแบบ crispy นะภาษาอังกฤษ crispy แปลว่าอะไรครับคุณโกฮะอยู่ฝรั่งเศส
อะไรฮะ
ขนมหวาน
crispy
ก็แปลว่าเวลาปวดหัวแล้วต้องกิน2 เม็ด
นั่นทิฟฟี่ฮะนั่นทิฟฟี่ ทิฟฟี่
crispy คือกรอบ
เป็น
กรอบข้างนอก
คือเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆครับเนี่ยโดยเฉพาะผมเป็นคนชอบทานหนังปลาตะเพียนอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้
ใช่
ลอกเขาเรียกอะไรไม่ได้ถอดขอดเกล็ดเกล็ดก็ยังอยู่นะฮะ
จะบอกอีกอย่างนะถ้าเกิดหาปลาตะเพียนที่มีไข่อ่ะจะเป็นเมนูที่โชคดีมากขึ้นอย่างนี้
เนี่ย
ก็เท่านั้นเนาะ
มีไข่ ตัวที่เราทานกันเนี่ยมีไข่
จนเท่านั้นนี่ครับ
เพราะเวลาเคี้ยวไปอ่ะมันจะแบบกึ๊บแก๊กกึ๊บแก๊บมีไข่นิดนึง
เจอไข่ ครับ คุณณวัฒน์เป็นคนชอบปลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมนูนี้กับเขาเหมาะสมกันเลยอร่อยจริงๆนะฮะ
นะอร่อยอร่อย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันทวัฒน์ขอขอบคุณร้านอาหารลานลูกไม้แดง เข้าไปในตัวเมืองโคราช
ยูเทิร์น
ก็เข้าไปถึง
โลตัส
โลตัสครับผม
แล้วเสร็จแล้ว
ก็เข้าโลตัส
กันได้
แล้วก็เข้าหน้าโลตัส
แล้วก็
แล้วก็ออกไปหลังโลตัส
ออกหลังโลตัสแล้วก็เจออยู่ขวามือ
แล้วก็เจอร้านเราเลย
เลี้ยวขวาถึงเลย
ถูกไหม
ถูกครับผม
ถูกต้องครับ
ดีมาก
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับคุณนันทวัฒน์
รถจัด
และร้านอาหารลานลูกไม้แดงและท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราลาไปก่อนจนเฮ้ยหัวกินได้ป่ะ
ถ้าไม่ต้องกินไปบางส่วนแล้ว
น่าจะได้นะ ผมก็อยากกินหัวมัน
แต่อย่าเพิ่งนะครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าบางอันมันแข็งเกิน
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง ตายแล้วทำไมไม่ตักกันนะไข่ล้วนๆเลย
ใช่เหรอ
ใช่ไข่ล้วนๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไข่ที่มันติดอยู่
ไปเลยทีนี้
ไข่ล้วนเลยอ่ะไข่ล้วนเลยครับผม
อร่อยสมชื่อปลาตะเพียนเสวยไหมฮะ
อ้าว
ไม่แต่ไข่
โอ้โห
ถ้ามีไข่จะอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้
ชี้ตรงนี้ตรงนี้
เลย
นี่
ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้